จังหวัดตราดมีการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด ประเด็นการพัฒนาที่ สาม เสริมสร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจ รองรับการค้าการลงทุนการท่องเที่ยว เพื่อเชื่อมโยงสู่ภูมิภาคครับ นายณรงค์เทพเสนารองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดตราด ประเด็นการสร้างเสริมศักยภาพทางเศรษฐกิจ รองรับการค้าการลงทุนการท่องเที่ยว เพื่อเชื่อมโยงสู่ภูมิภาค ซึ่งสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตราด แล้วก็เลขาธิการของคณะทำงานจัดขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้จังหวัดตราดมีการแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดตราด เพื่อทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลและวางยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนด้านเศรษฐกิจของจังหวัดให้มีความเข้มแข็ง คำนึงถึงความต้องการและศักยภาพของประชาชน สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนพัฒนาประเทศด้านต่างๆ เป้าหมายและแนวทางการพัฒนาภาคนโยบายของรัฐบาล เป้าหมายการพัฒนาจังหวัด ยี่สิบ ปี และแผนพัฒนาจังหวัด โดยมีการบูรณาการทำงานประสานความร่วมมือแบบเครือข่ายร่วมกันทุกภาคส่วน เพื่อจัดทำแผนงานบรรจุในแผนพัฒนาจังหวัด แผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัด รวมถึงการจัดทำคำของงบประมาณด้วยนะครับ โดยสำหรับการประชุมคราวนี้มีการเสนอประเด็นพัฒนาที่ สาม ครับ เสริมสร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจ รองรับการค้าการลงทุนการท่องเที่ยว เพื่อเชื่อมโยงสู่ภูมิภาค ภายใต้แผนพัฒนาจังหวัดตราด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ฉบับทบทวนประจำปีงบ หกแปด ที่มีการมุ่งเสริมสร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจ เพิ่มมูลค่าการค้าชายแดนให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการพิจารณาแผนงานโครงการกิจกรรม ที่เสนอบรรจุในแผนปฏิบัติราชการปี หกเก้า รวมทั้งแผนงานโครงการกิจกรรมเพื่อบรรจุในแผนพัฒนาจังหวัดตราดปี หกหก ถึง เจ็ดสิบ ฉบับทบทวนประจำปีงบ หกเก้า ด้วย โดยปรับปรุงข้อมูลอิงจากแผนพัฒนาจังหวัดตราดปี หกหก ถึง เจ็ดสิบ ฉบับทบทวนประจำปีงบ หกแปด นะครับ